ขึ้นไปตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย ขึ้นตรงนี้แหละ เนาะมาคนเดียวแล้วเนี่ย มาคนเดียวก็มาขึ้นอย่างนี้ก็ได้ <laughs> อย่าผิดพลาดแล้วกันนะ อย่าพลาดแล้วกันเด้อ ดับเครื่องก่อนดีกว่าเนาะ มันรำคาญ เงียบๆอย่างนี้สิบ่าวแจ็คก็จะได้ไม่หนวกหูด้วย คิดว่าไปได้มั้ง มันก็เลาะรอบ อ่างเก็บน้ำตรงนี้เหมือนกันเนี่ย เย็นเย็นสบายเย็นสบาย
ไบค์เกอร์ตะลอนไปทั่ว
นู่น เอ้ยจะเลย ศาลพ่อ เขากา ตอนนี้เวลา 10:17 น.นะครับ 10:17 น.ตรงนู้นไปตรงไหนอะ ลองไปตรงนู้นก่อนดีกว่าไหมแล้วเดี๋ยวค่อยมาตรงนี้ เนาะ เดี๋ยวไปตรงนู้นถ้าตรงนู้น เข้าไม่ได้ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาทางนี้ มาแล้วเราก็ต้องสำรวจให้หลายๆที่ อันนี้ก็คงเป็นประตูปล่อยน้ำเนาะที่ว่าเป็นน้ำตกนะน้ำมันก็ไหลไปนู่นหน่อยปะ เอ๊ะว่ะ หลบดีๆนะครับท่านผู้ชม มันมีการวางระเบิดอยู่ถนนนะครับ
บริเวณสันอ่างนะครับ ตรงนั้นก็คืออ่างเก็บน้ำคลองสียัดนะครับ
ตรงนี้มัน แล้วขึ้นตรงเขื่อนตรงนู้นเหรอ เคยขึ้นตรงนู้นน่ะมันเป็นดินแดงอ่ะ อ๋อตรงนี้ก็ถนนเรียบ เดี๋ยวก่อนเราดู ทีท่าก่อนว่าถนนมันเป็นยังไงแต่เราเคยขึ้นไปแล้วในตรงนั้นอ่ะ ขึ้นไปตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยขึ้นตรงนี้แหละ เนาะมาคนเดียวแล้วเนี่ย มาคนเดียวก็มาขึ้นอย่างนี้ก็ได้ <laughs> นะ อย่าผิดพลาดแล้วกันนะ อย่าพลาดแล้วกันเด้อ เนี่ย นี่ <laughs> บ่าวแจ็คเก่ง โอ้โหดอกไม้ต้นนี้สวยงามมาก ไปตรงสันเขื่อนนั่นก่อนดีกว่า นู่นไง ตรงนู้นนะที่ กางเต็นท์ใครจะมากางเต็นท์ก็กางได้เลยอะ แต่ไม่มีห้องน้ำห้องส้วมนะ ถ้าจะเข้าห้องน้ำห้องส้วมก็มาเนี่ยขึ้นไปข้างบนเนี่ย ศาลเขากาเนี่ยครับ ก็เอาปัจจัยถวายเขาเนาะ เดี๋ยวเราจะขับรถไปตรงนู้นด้วย แต่ที่แน่ตรงเนี้ย ถ่ายรูปก่อน ดับเครื่องก่อนดีกว่าเนาะ มันรำคาญเปิ้น เงียบๆอย่างงี้สิ บ่าวแจ็คก็จะได้ไม่หนวกหูด้วย <laughs> จริงๆก็ขับรถเลาะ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 ไปตรงนู้นก็ได้นะนะ ขับรถเล่นไปไหมล่ะ ฮะ ขับรถเล่นไปเนาะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้กัน มันมีกล่องขี้ควายอยู่ตั้งหลังนั่น2กล่อง มันเป็นธรรมชาติดีเนาะ เดี๋ยวเอากล้องก่อน เอามือถือก่อนนะครับ นี่แหละครับ คือเขื่อนสียัดนะครับ โอ้โห เหมาะแหมแล้ว ดูท้องฟ้าดิ โอ้โห ขยับงี้ดีจะได้เห็น ตรงนู้นอ่ะ โอ้ย ปรับอะไรมันอีกล่ะ บ่าวแจ็คเห็นทางตรงนู้นนะอีกฝั่งหนึ่งอะครับท่านผู้ชมอยากจะไปอีกฝั่งหนึ่ง แต่บ่าวแจ็คเคยไปแล้วนะ ฝั่งนู้นเคยไปกินร้านอาหารที่นู่นก็อร่อย แต่ที่แน่บ่าวแจ็คจะไป จะต้องขับรถนี้ลงไปตรงนู้น แต่ตรงนี้จะลงไปอีกเปล่าวะ นะถ้าอ้อมก็อ้อมไปตรงนู้นนะครับ ไกลแล้วก็อ้อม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 ไปนู่น ไปไหม ไปเนาะ เดี๋ยวลองไปตรงนู้นก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ถ้าตรงนี้ อยากจะขับ อีกทีนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ไปถ่ายรูปตรงนู้นก่อนนะครับท่านผู้ชมเนาะ ไป ตรงนี้ไม่บินโดรนแล้วนะ เพราะว่าเราจะเคยบินโดรนแล้วอะ สาธุ ศาลเจ้าพ่อเขากานะครับท่านผู้ชม ถ้าอ้อมตรงนู้นมันก็ไกลใช่ป่ะ อ้อมไปไหมล่ะ ตรงนี้เมื่อกี้เราลงตรงนี้ป่ะ อ้อมก็ได้ ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นบรรยากาศ ถนนโดยรวมเนาะ แต่ถนนแถวนี้นะก็ต้อง เจอขี้วัวนะครับเพราะว่าแถวนี้เขาเลี้ยงวัวกันเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเนี่ยเห็นป่ะข้างหน้าเนี่ยมีวัวเต็มเลย ควาย มองอย่างเงี้ยเป็นวัว เนี่ยควายมันก็มาอาบน้ำกันตรงเนี้ย อ๋อตรงนี้มันขึ้นไปไม่ได้นี่ มันขึ้นไปไม่ได้ก็นอกจากจะ เลาะไปหนวดตรงสะพานหนวด แล้วมันไปได้เปล่าตรงโน้นอ่ะ อ๋อตรงนี้ขึ้นไปไม่ได้มันก็ ถึงแค่ตรงนี้เอง แล้วตรงนี้ล่ะ พอเราจะอ้อมไปตรงโน้นอ่ะ อันนี้เป็นที่ส่วนบุคคลหรือเปล่าหรือว่าเป็นที่ถนนสาธารณะแหละแต่มันไม่ได้ลาดยาง คิดว่าไปได้มั้ง มันก็เลาะรอบ อ่างเก็บน้ำตรงนี้เหมือนกันเนี่ย ถ้าออกตรงนี้ไงตรงสะพานตรงโน้น ตรงนี้มันก็ต้อง ออกได้ พูดเข้าข้างตัวเองก่อน แต่ถ้ามันเป็นทางตันนะไอ้แจ็คก็ต้องย้อนกลับ ตอนนี้เวลา 10:30 น.นะครับ 10:36 น.ไปได้ไหม มีอะไรกั้นไว้เปล่า อ๋อไปได้ออกได้ ออกได้ เนี่ย <laughs> นี่ สะพานตรงนี้เขาน่าทำทาสีมันสวยๆหน่อยเนาะ จะได้เป็นจุดขายเป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่ง เนี่ย เดี๋ยวอันนี้บ่าวแจ๊กจะไปที่หน้าเขื่อนนะครับท่านผู้ชม เข้าตรงนี้ได้เลยนะครับพอพ้นหัวสะพานตรงเนี้ย ตอนนั้นโอ้โหยิ่งกว่านี้อีกนะถนนทางเนี้ย adventure เลยนะครับ <laughs> แต่ตอนนี้โอเคดีเลยดีกว่าเก่าเยอะเลยนะ เนี่ย โอ้โหอยากจะถ่ายตรงเนี้ย อ๋อรีสอร์ท เย็นสบาย ตรงนี้เขาไม่ได้ปล่อยน้ำ ถ้าปล่อยน้ำนี่คงจะสวยนะบ่าวแจ้งมาไม่ได้จังหวะที่เขาปล่อยน้ำเนี่ย คงจะไอไหลสวยๆแบบน้ำตกเลยเนาะ โอ้ตรงนี้บรรยากาศดีมากวิวดีด้วย เนี่ย นี่ร้านนี้เคยมานั่งกิน อร่อย เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้โอ้มีสะพานสีส้มด้วย เดี๋ยวถ่ายรูปกัน นี่ อ่างเก็บน้ำคลองสียัดนะครับเนี่ย โอ้โห ถ่ายก่อน เสียงอะไร <laughs> นัวเสียงรถโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาคลองสียัดนะครับ สำนักชลประทานที่9โอ้โห เหมาะอลังการขนาด อันนี้มันเห่า นึกว่าเห่าเบาแจ๊กนี่ที่ไหนได้มันเห่าไอ้พวกนั้น หมาต่างถิ่นมันมามั้ง <laughs> เมื่อหมาสาวๆ นี่ ก็ตรงนี้ก็คือสันเขื่อนสันอ่างนะครับท่านผู้ชม นัวโอ้โหเดี๋ยวถ่ายตรงนี้ด้วย
ไบค์เกอร์ตะลอนไปทั่ว